เดี๋ยวกล้องนี้
พี่หญิงถามมาแล้วค่ะ
เอามาแล้วเหรอคะเอาค่ะ มัวแต่คุยกับสองสาวนะคะเอาว่าอย่างนี้มาสรุปข่าวกันก่อนกันแล้วกันนะคะว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจในเช้าวันนี้กันบ้างนะคะไปที่ยอดรวมอุบัติเหตุสะสมเจ็ดวันอันตรายช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครั้งมีผู้เสียชีวิต สามร้อยหกสิบห้า รายนะคะเพิ่มจากปีก่อน ยี่สิบเก้า รายบาดเจ็บไป สามพันสามร้อยยี่สิบเก้า รายนะคะเชียงใหม่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้งส่วนนครปฐมมีผู้เสียชีวิตสูงสุด สิบแปด รายนะคะสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็คือเมาแล้วขับรองลงมาก็คือการขับรถเร็วเกินกำหนดค่ะ ไปที่ผู้บัญชาการทหารบกนะคะพร้อมจับมือรัฐบาลแก้ปัญหาปราสาทพระวิหารซึ่งก็ย้ำว่ารัฐบาลอยากให้ไทยและกัมพูชาอยู่กันอย่างสันติพร้อมลดความขัดแย้งไม่มีการสู้รบแล้วก็เตรียมตั้งทีมโฆษกทำความเข้าใจกับประชาชนค่ะ ส่วนเลขาธิการกกตยืนยันหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรยังมีคุณสมบัติลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหลังจากถูก ดี เอส ไอ แจ้งข้อกล่าวหาต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้า บี ที เอส โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะเพราะว่าเป็นเพียงขั้นเริ่มต้นเท่านั้นด้านโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันทางพรรคยังไม่เปลี่ยนตัวผู้สมัครพร้อมสู้คดีที่ถูกกล่าวหาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันคำสั่งปลดนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจากตำแหน่งว่าที่ร้อยตรีบอกว่าเป็นเรื่องภายในกองทัพและกระทรวงกลาโหมศาลปกครองไม่มีอำนาจรับฟ้องคดีหรือวินิจฉัยชี้ขาดค่ะ ไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้ส่งหนังสือตอบรับร่วมหารือกับคณะทำงานแก้รัฐธรรมนูญของรัฐบาลแล้วนะคะส่วนระเบียบการออกเสียงประชามติยังไม่ประกาศใช้เพราะต้องปรับแก้เพื่อความเหมาะสมค่ะ ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งไม่รับคำฟ้องของศาลปกครองกลางกรณีประมูลใบอนุญาต สามจี ของกสทช.ต่อศาลปกครองสูงสุดแล้วซึ่งเชื่อว่าศาลจะรับไว้พิจารณาค่ะ ไปที่นิตยสาร Forbes และบัตรเครดิต Mastercard นะคะจัดอันดับให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวมากที่สุดเป็นอันดับสามในปี สองพันสิบสอง รองจากกรุงลอนดอนของอังกฤษและกรุงปารีสของฝรั่งเศสโดยใช้ข้อมูลจากยอดการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวในแต่ละเมืองเป็นข้อมูลในการจัดอันดับค่ะ กลับมาที่ไทยนะคะเจ้าหน้าที่พบปืนลูกซองยาว ยี่สิบสี่ กระบอกกระสุนยางที่ใช้สำหรับปืนลูกซองสองกล่องวัตถุทรงกลมคล้ายระเบิดควันอีกสี่ลูกวางทิ้งไว้ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีตำรวจคาดว่าเป็นของผู้ที่นำมาใช้ในเหตุชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี ห้าสาม และน่าจะเป็นของทางราชการค่ะ ปิดท้ายกันที่พริตตี้สาววัย ยี่สิบสาม ปีถูกฆ่าปาดคอนะคะลำตัวถูกแทงจนพรุนก่อนเผาในคอนโดย่านแจ้งวัฒนะจังหวัดนนทบุรีตำรวจสงสัยแฟนหนุ่มเป็นผู้ก่อเหตุส่วนสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของความหึงหวงค่ะ ก็เป็นสรุปข่าวนะคะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของภัยธรรมชาติกันมีอะไรที่น่าเตรียมตัวรับมือกันบ้างนะคะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ สองล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ ยี่สิบ ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
มิสุมารุให้
นี่เข้ามาแล้ว
การเลยเราจ่อยเลย มิสุมารุให้
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
ติดตามชมความงามของพระราชวังหินทราย ฟาเตปูสกรีตอนที่สาม สุดล่าฟ้าเขียว วันเสาร์รับปีใหม่ ห้า มกราคม เวลา หกนาฬิกา
ให้ศีลให้พรกับคนไทย
ความคิดโกรธเกลียดพยาบาทเนี่ยเป็นเสนียดหัวใจ แต่ความคิดให้อภัยเนี่ยใจร่มเย็น
ครับ
คิดพยาบาทคิดเกลียดบรรลัย
ครับ
แต่ถ้าคิดให้อภัยเนี่ยใจเยือกเย็น
ช่วยคิดช่วยทำโดยยาหม่องตราถ้วยทองจากบริษัทถ้วยทองโอสถ เงินฝากยูเซฟวิ่งจากธนาคารออมสินโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันกับครอบครัวข่าวเช้ากันต่อเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเตรียมตัวเอาไว้รับมือให้ดีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปชมรายงานพิเศษกันก่อนว่ามีการคาดการณ์จากหน่วยงานไหนอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวจะกลับมาคุยกับอาจารย์เสรีกันค่ะ
ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมีหลายรูปแบบที่สำคัญและเสียหายได้เป็นอย่างมากคือวาตภัย อุทกภัย อัคคีภัย และแผ่นดินไหว วาตภัยและอุทกภัยมีสาเหตุหลักจากพายุหมุนเขตร้อนและพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรง ในขณะที่อัคคีภัยและแผ่นดินไหวมนุษย์มีส่วนทำให้เกิดขึ้น ล่าสุดข้อมูลสถานการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมานี้พบว่ามีทั้งระดับเล็กและใหญ่ ตั้งแต่น้ำท่วม ไฟไหม้ คลื่นสึนามิจากแผ่นดินไหว ภัยจากสารเคมีและวัตถุอันตรายรวมประมาณ สามหมื่น ครั้ง มีผู้บาดเจ็บประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ราย เสียชีวิตประมาณ หนึ่งหมื่น ราย รวมเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ถึงอย่างไรก็ตามภัยธรรมชาติจึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมและทราบได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่การแก้ปัญหาที่แท้จริงควรร่วมมือกันหลายๆฝ่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน วันนี้รายการช่วยคิดช่วยทำจะมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันค่ะ
เอาละค่ะกลับมานะคะวันนี้รองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิตนะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยธรรมชาติมหาวิทยาลัยรังสิตมาช่วยคิดช่วยทำกับเราสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พบอาจารย์เป็นประจำเห็นหน้าปุ๊บต้องนึกก่อนเลยจะน้ำท่วมหรือเปล่า
ครับ น้ำท่วมเปล่านะฮะ
<laughs> ยังเป็นคำถามยอดฮิตอยู่ไหมคะอาจารย์
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ยังกังวลกันอยู่ฮะเพราะยังไม่ฟื้นนะฮะตรงที่นะครับ
ค่ะ อ๋อใช่ใช่บางบ้านนี่ยังไม่กล้า
ไม่กล้า
ซ่อมบ้านตกแต่งบ้านอะไรเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่าอ๋อใช่ใช่แล้วใครจะซื้อคะ
ใช่ครับ ใช่เหมือนกันขายไปเลยอย่างเงี้ยฮะ ครับ นั่นดิฮะราคาก็ไม่ได้ราคานะครับ
ไม่ได้เท่าไหร่นะคะอาจารย์แล้วปีนี้ตกลงจะท่วมไหมคะอาจารย์
ครับ ปีนี้น้ำท่วมใหญ่ก็คงไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่ว่าน้ำท่วมแบบพื้นที่เสี่ยงนะฮะเชิงเขาอย่างเงี้ยมันก็จะมีเป็นเรื่องธรรมดาอย่าง
ค่ะ เหมือนเดิมพื้นที่ลุ่ม
ครับ อย่างเช่นภาคใต้ตอนนี้น้ำท่วมอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ครับ
คือเราอยู่ เมืองหลวงอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูข่าวเนี่ยภาคใต้นี่โอ้โห
ใช่ครับ ครับนะ
ท่วมหนักเหมือนกัน
ครับถูกต้องครับครับ
นะคะน่ากังวลใจแต่ว่าแปลว่าปีนี้เมืองหลวงหรือว่าปริมณฑลที่เคยท่วม
ครับวันนี้
เมื่อสองปีที่แล้วคงไม่จะคงไม่ท่วม
ไม่ท่วมครับปีนี้ไม่น่าจะท่วมนะครับ
ไม่ท่วมแต่พื้นที่ที่เคยท่วมอยู่เดิม
ครับ
ก็ยังท่วมต่อไป
ถูกต้องครับ
เอ่ออะไรที่เป็นสิ่งที่น่ากังวลคะอาจารย์ปีนี้
ครับ ปีนี้เองเนี่ยผมคิดว่าปีนี้นักวิทยาศาสตร์หลายค่ายเนี่ยก็มาคาดการณ์ว่าเป็นปีที่ครบรอบสิบเอ็ดปีของระบบสุริยะนะก็คือหมายว่าดวงอาทิตย์จะปั่นป่วนนะฮะ
อ่าค่ะพายุสุริยะ อ่า
นะเพราะฉะนั้นอันนี้เองก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะฮะแต่ว่าเราไม่สามารถจะทราบได้นะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยมีการวิเคราะห์ล่วงหน้าแล้วว่าสามภัยที่จะเกิดขึ้นก็คือน้ำท่วมน้ำแล้งนี่เกิดแน่นอนนะฮะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ น้ำท่วมน้ำแล้ง
ปีที่แล้วเราก็อาจจะปล่อยน้ำมากเกินไปนะฮะ
เราก็กลัวน้ำท่วมนะคะแล้วก็ปล่อย
กลัวน้ำท่วมฮะแล้วก็เราก็เลยแล้งอีสานแล้งหนักตอนนี้นะฮะหลายจังหวัดนะฮะ
ค่ะค่ะจะแล้งไปถึงเมื่อไหร่คะอาจารย์ถ้าจะแล้งเนี่ย
ต้นพฤษภานี้
เอาแล้งถึงต้นพฤษภารอฝนรอบใหม่มา
นะครับ ครับครับ ถูกถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นฤดูทำนาปังแรกของอีสานเนี่ยก็จะยากลำบากนิดหนึ่งนะฮะรวมทั้งลุ่มเจ้าพระยาเองเนี่ยก็จะทำนาปังได้แค่ครั้งแรก
อ๋อ ค่ะ อ
นะฮะก็คือคืรั้งที่จะเก็บเกี่ยวเดือนมีนา
ม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคุยกับเกษตรกรให้ดีเลยนะ
หลังจากนั้น ถูกต้องครับ
ว่าปลูกได้แค่นี้นะถ้าปลูกไปอีกเนี่ยเสียหาย
ครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วมันก็รับผิดชอบกันลำบากเหมือนกันอ่า
ครับครับแต่อย่างว่าราคาประกันจูงใจนะฮะครับ
เนาะ ค่ะ
เคยได้มาปีนี้ไม่ได้ก็จะ
ค่ะรับจำนำรับจำนำ
อ่าถูกต้องครับครับตอนนี้ภัยธรรมชาติประเภทต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของพายุนะครับ
ค่ะค่ะ พายุ
ซึ่งขณะนี้เองเนี่ย คุณหญิงทราบไหมครับว่าเกิดพายุลูกแรกเข้ามาในทะเลจีนใต้แล้วซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผิดปกตินะครับโดยเฉพาะทั่วไปเดือนมกราเนี่ยไม่มีพายุเกิดขึ้น
อ๋อ ไม่น่าจะมีพายุใช่ค่ะ
นะฮะในรอบหกสิบปีไม่มีเกิดขึ้นแล้วนะฮะพัฒนาตัวเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะแล้วจะเข้าทะเลจีนใต้แล้วมีแนวโน้มจะเข้าภาคใต้
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นใช้ใช้เวลาประมาณวันที่เก้าที่สิบเนี่ยนะจึงจะเข้านะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เองก็เป็นช่วงที่ต้องจับตาดูพายุโซนามุนะฮะตัวนี้
โอ้ตายแล้วสงสารใต้จังเลย ค่ะ อ๋อ โซดามุ
โซนามุ
โซนามุ
ครับก็ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะจะมีจังหวัดอะไรบ้างคะอาจารย์ที่ได้รับ
ครับ นะส่วนใหญ่ก็สามจังหวัดภาคใต้นะฮะนราธิวาสปัตตานีนะแล้วก็สงขลานะสามจังหวัดริมทะเลฝั่งตะวันออกนะครับ
สามจังหวัด อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเองเนี่ยเรื่องของแผ่นดินไหวนะก็ยังเป็นสิ่งที่คาดการณ์ไม่ได้แต่ว่า ผู้เชี่ยวชาญสหรัฐเนี่ยออกมาฟันธงว่าปีนี้จะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่นะซึ่งไม่ทราบว่าตรงไหน
ค่ะ ใหญ่นี่คือ
ฉะนั้น
เก้าประมาณนะเก้าริกเตอร์
เก้าริกเตอร์ครับครับมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าแผ่นดินไหวตื่นนะช่วงนี้
แผ่นดินไหวตื่น
ตื่นตื่นก็คือเขาจะมีช่วงหลับของเขาเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วมาปีนี้ช่วงตื่น
อ๋อค่ะ ช่วงนี้แบบกระทบกัน
ใช่ฮะเกิดเป็นไหวขนาดใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเทศไทยก็ควรจะระมัดระวังก็คือว่าถ้าเกิดทางแถวอันดามันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสึนามินะครับถ้าเกิดแถวพม่าก็จะเป็นเรื่องแผ่นไหวบนบกซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อกรุงเทพมหานครได้
เคลื่อนกันตลอดอ๋อ ค่ะ อา ค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
งั้นเราก็ต้องเตรียมครับถูกต้อง
โอ้คือถ้าใหญ่ คือถ้าหนักขนาด เก้า เนี่ยมาถึงกรุงเทพแน่ใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับอ่าคือถ้าเก้านี่ส่วนใหญ่จะเกิดในทะเลก็คงจะเป็นเรื่องสึนามิไปแต่ว่าถ้าเกิดที่พม่านะรอยเลื่อนสแกงที่เขากังวลกันเนี่ยนะเกิดแปดริกเตอร์เนี่ยก็จะมีความแรงสั่นสะเทือนมาถึงกรุงเทพแน่นอน
สึนามิค่ะ ค่ะ แปลว่าระหว่างทางก่อนจะมาถึงกรุงเทพต้องแรงหนัก
ถูกต้องครับ
ถึงจะมาถึงกรุงเทพได้
ยิ่งใกล้จุดถูกต้องครับเมืองหลังกาญจนบุรีอะไรก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วนะครับ
โอ้โอ้ยถ้าอย่างนั้นเขื่อนล่ะคะอาจารย์ นี่คือสิ่งที่คนกังวลใจเรื่องเขื่อน
นะฮะ ครับเขื่อนก็คงจะต้องเฝ้าดูว่ามาตรการเนี่ยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็คงมีมาตรการรองรับนะก็คือมีการทดสอบว่าถ้าเกิดปัญหาแล้วจะมีการแก้ปัญหายังไงจะอพยพผู้คนไปไว้ที่ไหนเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องเตรียมการไว้
ค่ะ ที่ผ่านมาอาจารย์อยู่ศูนย์
ครับ
ที่แก้ไขเรื่องของภัยพิบัติ
ครับผม
นะคะอาจารย์ เอ่อ เรามีการซักซ้อมกันบ้างไหม หรือว่าคุยกันในที่ประชุมไหมว่า เขื่อนแตก ถ้าสมมุติแตก
ครับ
พื้นที่ไหนจะเจอปัญหาอะไรอย่างไร แล้วจะหนีภัยกันไปอยู่ตรงไหน หรือว่าจะรับมือกันอย่างไร หรือน้ำท่วมจะทำยังไง อะไร ภัยแล้งจะทำยังไง
ครับ ปกติเนี่ยในปีหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการซักซ้อมอพยพหนีภัยกันสักครั้งสองครั้ง
ค่ะ
นะ ระยะหลังนี้งบประมาณบางที่อาจจะไม่เพียงพอนะแต่ว่าการซักซ้อมมีความจำเป็นนะครับกรณีเขื่อนเนี่ยผมคิดว่าเราโชคดีที่ว่าเขื่อนที่อยู่ทางกาญจนบุรีเป็นเขื่อนหินถมแกนดินเหนียวนะเขื่อนศรีนครินทร์เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่เหมือนกันในหนังซึ่งอยู่ดีเขื่อนแตกโพะเหมือนกับว่า
แล้วน้ำ
น้ำทะลักมาอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเพราะเป็นเขื่อนหินถมเพราะฉะนั้นถ้ามันซึมมันอะไรเนี่ยมันก็จะมีเวลาในการแก้ไข
ทะลัก อ๋อ อ๋อมันจะเป็นลักษณะค่อยๆ
นะครับ ค่อยๆซึมค่อยๆซึมใช่ถูกต้อง
ซึม ไม่แตก เหมือนซีเมนต์โพะอย่างนั้นใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ถูกต้องนะฮะไม่งั้นใช่ครับ ก็จะมีเขื่อนวชิราลงกรณ์อาจจะเป็นเขื่อนซึ่งเป็นเขื่อนผิวคอนกรีตเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงสูงกว่านะแต่อย่างไรก็ตามมาตรการที่
ค่ะ ค่ะ
แก้ไขเนี่ยมันจำเป็นนะ
อา
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองก็มีเครื่องตรวจวัดแผ่นไหวอยู่แล้ว
ที่บอกว่ามีเวลานี่ประมาณสักเป็น เป็นชั่วโมง เป็นวัน หรือเป็นนาทีหรือว่าไงคะ
แน่นอนนะเป็นชั่วโมงอยู่แล้วนะครับกว่ากว่าจะมาถึงเมืองกาญกว่าจะมาถึงกรุงเทพเนี่ยมันจะใช้เวลานาน
เป็นอ๋อเป็นชั่วโมง ค่ะแต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็ต้องมีแผนอพยพเหมือนกันนะคะอาจารย์คือรู้ล่วงหน้าเป็นชั่วโมงนี้
ถูกต้องครับถูกต้อง
รถเกิดออกกันมาหมด ติดกันมาหมด
ใช่ครับ ใช่ครับระดับน้ำจะเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ต้องรู้ว่าแต่ละตำบลเนี่ยตำบลกจะอพยพไปพื้นที่กตำบลขอพยพไปพื้นที่ขอพวกนี้อันนี้คือเป็นแผนที่จะต้องเตรียมการ
โอ้ยเกิด อ่าใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ อ่า
นะครับ
ค่ะ แต่ฟังแล้วก็ถ้าเรายังไม่เตรียมนี่ก็น่ากลัว
ใช่ครับใช่ครับใช่
ถูกไหมคะอาจารย์ ไม่ว่าจะทั้งจากภูมิพลมา
ถูกต้องครับ
หรือว่าจากศรีนครินทร์ก็ตาม
ครับ
ซึ่งคนหลายๆคนจับตามองอยู่ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะกลับมาวิเคราะห์กันต่อ ต้นปีภัยแล้ง
ครับเจอแล้ว
มีพายุก่อนภัยแล้ง
นะฮะ
แล้วก็แผ่นดินไหวยังต้องรอติดตามกันอยู่ เดี๋ยวปลายปีจะมีอะไรหรือเปล่า
ช่วงช่วงไป
พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกับครอบครัวข่าวเช้ากันต่อค่ะ
ครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องดักจับยุง Black Hole ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลียนแบบลมหายใจของคน หลอกให้ยุงนึกว่าเป็นคนเพื่อดักจับยุง Black Hole แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
อุ้ยสมัครบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ดีกว่าครับ อุ่นใจกับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด ห้าแสน บาท ไร้กังวลกับค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุด สองหมื่น บาทต่อครั้ง บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ของธนาคารออมสินที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์เหนือระดับ
พบกับความน่ารักและมิตรภาพสุดประทับใจของเพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์ พร้อมสนุกไปกับปฏิบัติการสุดมันของแก๊งสี่ขา ในขบวนการตูบน้อยนักสู้ ทุกวันอังคาร เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเริ่ม แปด มกราคมนี้
ช่วยคิดช่วยทำโดย ฮิราคาวาคูทาเวลผ้าเย็นอเนกประสงค์ ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ เงินฝากยูเซฟวิ่งจากธนาคารออมสินโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีกลับมาช่วยคิดช่วยทำกับครอบครัวข่าวเช้านะคะอาจารย์ดรเสรียังอยู่กับเราอาจารย์
ครับ
สิ่งที่เราตอนนี้ติดตามคือหนึ่งเรื่องของ
ภัยแล้ง
ภัยแล้งจริงๆต้องบอกว่าน้ำน้ำท่วมก่อนใช่ไหมคะอาจารย์มาจากพายุ
นะครับเกิดแล้ว อาภาคใต้ใช่ภาคใต้ตอนนี้ท่วม
ภาคใต้โซนร้อนมาก่อนอ่ะ
ครับ
ก็คือเดือนนี้เลยเดือนมกรา
ครับลูกแรกนะฮะลูกแรกของเดือนเข้าแล้วนะครับ
ลูกแรก ขยับไปก็คือช่วงต่อไปก็จะเป็น
ช่วงไปถึงพฤษภาเนี่ยก็ช่วงแล้ง
แล้ง แล้งค่ะ
นะครับ อ่า
ต่อไป
กลับมาก็คือช่วงสุดท้ายก็คือเรื่องแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเข้าใจว่าน่าจะอยู่ช่วงปลายปลายปีเหรอคะหรือว่ายังไงคะอาจารย์คะ
นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเหตุการณ์ที่เรากังวลก็คือซ้ำรอยของปีสึนามิปีสี่เจ็ด
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อย่าลืมว่าหลังจากปีสี่เจ็ดเกิดขึ้นเนี่ย มันมีแผ่นดินไหวปีสิบแปดแล้วก็สี่เก้าห้าศูนย์ตามมานะฮะใหญ่ด้วย
ค่ะค่ะ
แปดจุดหก แปดจุดเจ็ดทางใต้ๆของรอยเดิม
ใช่ๆค่ะ
ตอนนี้มีความกังวลว่าแล้วทางรอยเหนือล่ะก็คือหมายว่าจากหมู่เกาะอันดามันไปถึงพม่านี่แหละตัวนี้แหละเขาเรียกว่าช่องว่างของแผ่นดินไหวคือหมายว่าที่ไม่เคยเกิด
อืม ค่ะ
แรงๆเลยเพราะฉะนั้นก็ก็มีการ
ค่ะ ว่าเป็นไปได้
ครับเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องประเมินสถานการณ์นะว่าถ้าเกิดแล้วจะเป็นยังไง
ค่ะ เออต้องเหมือนทำแบบจำลองไหมคะอาจารย์
นะครับการประเมิน ถูกต้องครับถูกต้อง
ตอนอาจารย์เห็นทำแบบจำลองของสึนามิอะไรอย่างนี้อยู่
ใช่ครับ ใช่ใช่งั้นเราต้องทำขึ้นมาเพื่อจะได้
ตอนแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำใช่ไหมคะ
ตอนตอนนี้ตอนนี้เราทำแล้ว
อ๋อทำแล้ว
นะทำออกมาแล้วว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณชั่วโมงหนึ่งจะมาถึงระนองจะถึงภูเก็ตนะคลื่นจะสูงเท่าไหร่
อันนี้คือสำหรับสึนามิถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
อ๋อ
สำหรับ
อ่าวไทยมาไหมคะ
อ่าวไทยนี่ความเสี่ยงจะน้อยกว่าน้ำมันนะครับความเสี่ยงน้อยแต่ว่าก็ไม่ใช่หมายว่าไม่มีโอกาสนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
เราก็เราก็มีความเสี่ยงแล้วก็เตรียมประเมินเหมือนกัน
อ่าค่ะ
นะฮะแต่ว่าอ่าวไทยเนี่ยความแรงจะน้อยกว่าคลื่นสูงสักเมตรสองเมตรนะใช้ใช้เวลาเป็นสิบกว่าชั่วโมงแต่ว่าสำหรับอันดามันแล้วใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งคลื่นสูงเป็นสิบเมตร
ค่ะค่ะ ค่ะ อืมเพราะนี่นี่เห็นเริ่มซ้อมใช่ไหมคะ
นะ
ที่บอกว่ามี
ครับ
เอ่อตรงนู้นหอเตือนภัยนู้นเสีย
หอเตือนภัย ฮะเสียอะไรถึงฮากันเลยมาอันนี้ก็ก็เป็นการดีฮะอย่างไรก็ตามสำคัญที่สุดคือต้องซ้อมนะฮะทุกปีต้องซ้อม
ค่ะค่ะ ค่ะ ต้องซ้อม
ต้องจัดงบประมาณให้ได้
อืม
นะครับ
เอ่อ ถ้า ถ้าไหวบนบก
ถ้าไหวบกเนี่ย
เราเรารับมือเตรียมรับมือไหมคะอาจารย์ตึกรามบ้านช่องเรา
อันนี้ ต้องนะสภาวิศวกรเองมีความกังวลมากครับเพราะว่าเราไม่เคยซ้อมแผ่นดินไหวบนบก
ค่ะ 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 แล้วตึกเราไม่รู้เตรียมรับน้ำหนักการโยกไหวสั่นคลอนอะไรมาก
นะ ถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นบางอาคารก็ออกแบบรับแรงแผ่นไหวบางอาคารก็ไม่ได้ออกแบบรับแรงแม้เราจะมีกฎกระทรวงปี
ค่ะ อืม
สองห้าห้าศูนย์นะฮะกฎกระทรวงแผ่นไหวออกมาเนี่ยก็เท่ากับว่าอาคารก่อนหน้า
ค่ะ
สองห้าห้าศูนย์เนี่ยมีความเสี่ยงเกือบทุกอาคาร
ไม่ เออ อ๋อ
นะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็ก็มันก็มีความเสี่ยงสูงนะฮะ
ที่จะถล่มลงมา
ถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นผู้ที่จะซื้อคอนโดเนี่ยก็ควรจะต้องพิจารณาด้วยว่าควรจะซื้ออาคารหลังปี
ค่ะ
สองห้าห้าศูนย์เพราะว่ากฎกระทรวงคุมไปแล้วนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นอาจจะแพงนิดหน่อยแต่ว่าอย่างน้อย
ปลอดภัยหน่อย
ถูกต้องครับ
ไม่งั้นนอนอยู่ชั้น
ครับ
สามสิบ โอ้โห
ครับ
ถล่ม อืมพูดแล้วก็น่ากลัวเหมือนกัน
ถูกต้องครับเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเกิดเหตุการณ์แผ่นไหวที่พม่า หกจุดแปด ริกเตอร์
ค่ะ
เนี่ยชั้นที่ช่องสามเองนะชั้นบนก็ได้รับแรงความรู้สึกเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ไหวเลย
เพราะฉะนั้นนี้ก็แค่ หกจุดแปด นะฮะที่พม่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแปดที่พม่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนความรู้สึกมันก็ต้องแรงกว่านะครับตัวนี้ก็ต้อง
อืมอืมค่ะเอ๊ะ รัฐบาลเขาเขาเขาเตรียมอะไรรับมืออะไรกันยังไงไหมคะอาจารย์คะ
ตรงนี้ก็ก็รัฐบาลเตรียมรับมือคือมีกฎกระทรวงและ สองห้าห้าศูนย์ นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้สภาวิศวกรกำลังพิจารณาว่าสำหรับอาคารเก่าที่ก่อนปี สองห้าห้าศูนย์ เนี่ย
ค่ะ
จะต้องทำอย่างไร
อ่า
นะอาจจะต้องมีกฎกระทรวงออกใหม่ตามมานะฮะซึ่งขณะนี้เองสภาวิศวกรกำลังทำการบ้านอยู่นะฮะจะต้องทำประชาพิจารณ์สอบถามความเห็นนิดหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อาคารก่อน สองห้าห้าศูนย์ เนี่ยมันมีเยอะมาก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจะต้องไปปรับปรุงยังไงเนี่ยจะต้องมีวิธีการออกมาจะต้องมีการประเมิน
อืม อืม ค่ะ
นะถ้ารับแรงไม่ผ่านการประเมินก็ต้องปรับไปปรับปรุงเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ ใช่ใช่นี่คนซื้อไปแล้ว
นะครับ ถูกต้องครับ
จะ มีค่าใช้จ่ายส่วนกลางหรือว่าจะอะไรมันก็คงจะลำบากอยู่เหมือนกันอืมแต่ก็เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของคุณแหละ
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับต้องทำจำเป็นฮะ
อันนี้เป็นเรื่องเรื่องใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้พอจะได้เห็นภาพกันนะคะ
ครับ ครับผม
ว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรอย่างไรบ้างสำหรับปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก ในปีนี้วันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรเสรีมากๆนะคะมาช่วยคิดช่วยทำกับเราสดแต่เช้าเลยทีเดียวเอาล่ะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันเดี๋ยวกลับมาปิดท้ายกันนะคะว่าวันนี้จะมีสถานการณ์ข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีครับ ใครจะคิดว่าถุงมือที่เราใส่กัน จะกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่สามารถโทรศัพท์ได้ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
บริษัทในอิตาลีได้ประดิษฐ์ถุงมือที่ใช้พูดคุยแทนโทรศัพท์มือถือได้ เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้สมาร์ทโฟนท่ามกลางอากาศหนาวครับ เพราะในฤดูหนาว ผู้ใช้สมาร์ทโฟนมักต้องทนใช้นิ้วจิ้มสั่งงานบนหน้าจอสัมผัส ทั้งๆที่มือเย็นจัดจนแข็งชา แต่ด้วยถุงมือ High c o m a n Black คู่นี้ ผู้ใช้สามารถพูดกับถุงมือได้ ขณะเก็บสมาร์ทโฟนไว้ในกระเป๋า โดยถุงมือนี้มีลำโพงกับไมโครโฟนเย็บฝังติดไว้ ที่นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วก้อย และที่นิ้วชี้ทำด้วยเส้นใยพิเศษ เพื่อให้สามารถใช้งานทัชสกรีนได้ครับ บริษัทไฮฟันผู้ผลิตตั้งราคาขายถุงมือที่ว่านี้ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท ผู้ใช้จะสนทนาโทรศัพท์ได้ เล่น ไอโฟน ได้ โดยไม่ต้องกลัวหนาวมือได้อีกด้วยครับ และถุงมือนี้จะสามารถคุยโทรศัพท์ได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า แค่ถุงมือก็สามารถเป็นผู้ช่วยในการคุยโทรศัพท์ได้ในช่วงฤดูหนาว เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยจริงๆนะครับ เด็กชายภูมิธเนศชำนาญเวช เด็กคิดเด็กทำ รายงาน สวัสดีครับ
ซานต้านะคะกลับมาติดตามทิศทางข่าวในวันนี้กันบ้างดีกว่านะคะวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเรื่องการออกมาตรการช่วยเหลือภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยบาทนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะแถลงจุดยืนของรัฐบาลกรณีข้อพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหารกับกัมพูชาที่ศาลโลกจะเริ่มการพิจารณาในเดือนเมษายนนี้นะคะขณะที่แกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็จะมีการประชุมเพื่อกำหนดจุดยืนในเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะเป็นประธานการประชุมเรื่องการช่วยกระจายสินค้าโอท็อปของหน่วยงานในต้นสังกัดแล้วก็ปิดท้ายกันสวนดุสิตโพลค่ะจะมีการแถลงผลการสำรวจความสุขของคนกรุงเทพในวันนี้ค่ะกลับไปที่สองสาวค่ะวันนี้พี่ลานะคะสวัสดีนะคะ
ค่ะ <laughs> อ่า
ลาท่านผู้ชมลาหรือเปล่า
ยังไม่ลาค่ะ
อ๋อยังไม่ลา
เพราะว่า
ให้อยู่ด้วยกัน
เรา
วันนี้พี่หญิงสวยขอให้
ก่อน
อ๋อให้อยู่
นั่งอยู่ด้วยกัน
มีสองหนุ่มแอบหัวเราะเยาะพี่นะ
หัวเราะตลอดเมื่อกี้หัวเราะพี่หญิงด้วยอ่ะตอนพี่หญิงสวัสดีกับน้องสนุกสนุกอ่ะ
ใช่ไหม พี่ก็ลืมตัวนะว่าแบ่งเบรกใหม่ทุกวันนะคะ
หลุดหลุดกันเล็กน้อย
คือเรา
นะคะ
สดค่ะรายการสดก็อย่างเงี้ยค่ะ
กำลังชมว่าพี่หญิงสวยค่ะ
รายการสวยก็อย่างนี้
เสน่ห์
ไปดูต่างประเทศ
ครับ
ครับ
กลับมาทิศทางของต่างประเทศมีอะไรน่าสนใจวันนี้จ๊ะ
เอ่อจะพาไปดูไบกิ่งก้านผลดอกยังต้องดูดูแต่ใบ
ค่ะ
ดูไบ
ก่อนนะครับ พาไปดูไบที่นี่เนี่ยเป็น
มุก มุกนี้
<laughs> เป็นเมืองที่ตอนนี้การค้าทองคำรุ่งเรืองมากแล้วก็เป็นหนึ่งในเมืองที่ขายทองคำถูกที่สุดในโลกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
เนื่องจากว่าทำเลแล้วก็นโยบายการค้าเสรีทำให้ดูไบดึงดูดผู้ประกอบการค้าทองคำจากอินเดียแล้วก็อิหร่าน มาเปิดร้านทองกันเยอะมากนะครับ ในพื้นที่ครึ่งตารางกิโลเมตรเนี่ยมีร้านทองอัดแน่นมากถึง